มันเหมือนความฝันนะ เพราะวันแรกไม่คิดนะ ไกลมากถ้าวันแรกคิดว่าจะไปบอสตันมาราธอนเลิกเลิกวิ่งแล้วครับ เลิกวิ่งแล้วไม่คิดตอนนั้นไม่รู้จักอะไรเลยวิ่งเพื่อหนีตาย วิ่งเพื่อหนีกับโรคภัยวิ่งเพื่อแบบอยากอยู่กับครอบครัวนานๆเราเคยเป็นโรคทั้งหมดเลยอะโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ถูกต้อง นะครับเรื่องของความดันเบาหวานนะครับไขมันเกาะตับเรื่องของโรคไต ทุกโรคที่เกิดจากพฤติกรรมของการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นมาหมดละ ก็อาศัยก็ลองวิ่งเห็นคนแก่เห็นเด็กวิ่งเร็วเราก็วิ่งตามเขาก็ไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีการฝึกซ้อมร่างกายเราเอง นะครับก็ไปได้แค่สี่ร้อยเมตรทุกคนทราบคือมันหายใจไม่ทัน สิ่งหนึ่งที่พี่มีคือพี่ไม่ยอมแพ้มัน ต้องวิ่งต่อพรุ่งนี้ก็วิ่งอีกมะรืนก็วิ่งอีก วิ่งไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันกลายเป็นตอนนี้ไม่มีโรคภัยความดันหายทุกอย่างหายหมดค่าต่างๆในร่างกายจากที่มันแย่กลายกลับเป็นค่าที่ดีเป้าหมายพี่ตอนแรกไม่ได้คิดบอกว่าวันแรกสี่ร้อยเมตรฉันจะไปบอสตันมาราธอนไม่เคยคิด มันไปทีละขั้นของมัน ไปวิ่ง fun run วิ่งมินิ วิ่ง half วิ่งมาราธอนในประเทศวิ่งเรื่อยๆวิ่งต่างประเทศสนามเล็กๆจนกระทั่ง ฉันสามารถทำตัวของ Six Star Major ได้ด้วยเป็นคนที่สามของประเทศ ทำได้จากคนที่อ้วนขนาดร้อยโลอ่ะคนที่อ้วนร้อยโลทำได้คนทั่วๆไปทำไมจะทำไม่ได้ ทำให้ตอนนี้เป้าหมายถัดไปคืออยากจะเก็บเมเจอร์รอบที่สอง นะครับซึ่งตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งสนามคือบอสตัน ปีนี้จะได้อีกสองสนามก็คือลอนดอนกับชิคาโก ก็เหลือเป้าหมายปีหน้านะครับถ้าไม่มีอะไรก็จะพยายามจะเก็บให้ได้อีกสามสนามก็จะได้ ได้พอดอีกรอบที่สอง ครับนี่คือพลังงานดีๆไปบอกว่าคุณทำเหอะทำเรื่อยๆทำให้สม่ำเสมออย่าทำทำหยุดหยุดทำไปเรื่อยๆครับ ระหว่างทำมันโหดร้ายมากจะบอกมันโหดร้ายละมันเหนื่อยมันท้อแต่ทำเรื่อยๆแต่มันจะเปลี่ยนความความท้อความโหดร้ายเป็นความรักมัน พอเราทำด้วยความรักมันแล้วนะผลของมันออกมานะหอมหวานมาก จะมีความสุขมาก นะครับ